เอ๊ะแหลนมึงจะไม่แบบว่าทำให้พวกน้องๆหรือว่าแฟนคลับที่เขาดูอยู่อ่ะให้เขาแบบ complete หน่อยเหรอวะ
ว่า
เขาถามว่าเมื่อไหร่พี่จื้อจะเป็นแฟนพี่แหลนอะไรเงี้ย
โอ้โห
สามสองหนึ่ง
ผมผม
ผมต้องต้อง
ฟัง ไปไหนอะ
ฮะเดี๋ยวผมไปดูจอห์นจอห์นวิกก่อนครับเดี๋ยวอาบน้ำเลยยังไม่ได้แปรงฟัน
โอเคโคตรชิวเลยเฮีย
อะไรเนี่ย
เหมือนอยู่ในป่าเฮีย สวัสดีครับผมขงจื๊อนะฮะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ช่วงความหอมประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่แบบว่าร้อนชิบหายไปวอดให้เอาแดดประเทศไทยไปต่อยกับลาวาในภูเขาไฟว่าแดดประเทศไทยชนะ
ร้อนแสบอะร้อนมากอะ
เออร้อนก็เลยมาทำพิซซ่า
เกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยว โอเคครับผมวันนี้ก็มาในคอนเทนต์สบายๆนะแหลนอีแหลนน่ะเสือกไปค้น Google เราไปเจอว่าพิซซ่ามันทำใส่กระทะได้
ใช่แบบเหมือนก็เหมือนอบ
อบใส่กระทะเหรอ
ใช่
อ๋อเราก็จะอบอยู่ดีโอเคครับผมวันนี้ขงจื๊อจะมาทำพิซซ่าด้วยกระทะนี่กระทะไฟฟ้าด้วยกระทะไฟฟ้าที่เราซื้อมาแล้วเป็นประโยชน์ที่สุดนะครับอันนี้เราจะทำพิซซ่าธรรมดามันก็ไม่ใช่ขงจื๊อไงเออต้องให้มันพิเศษหน่อยให้มันมีคอนเทน่ต์หน่อยนะครับผมทำพิซซ่ากินเองด้วยกระทะที่บ้านแบบไม่ต้องซื้อแพงๆไม่ต้องอะไรแพงๆก็ได้เดี๋ยวลองทำด้วยตัวเองดู
ไฟฟ้า ของ ใช ใช่ ใช่เพราะว่าอย่างน้อยหอเด็กหอก็จะมีกระทะไฟฟ้าอยู่แล้ว
อ่าอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆมีกระทะไฟฟ้าของตัวเองอยู่แล้วเอาลองมาทำดูวัตถุดิบมีอะไรบ้างวัตถุดิบ
เราไม่มีแป้งนะคะเราก็เลยใช้
อ๋อ
ขนมปัง
มันต้องใช้แป้งอะไรความจริง
แล้วถ้านวดแป้งเองเลยมันจะเป็นแบบแป้งยีสต์อะไรพวกเนี้ย
อ่า
แล้วก็แบบอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ชีให้ยีสต์มันฟูขึ้นแล้วมันก็จะฟองฟอเออนั่นแหละแล้วก็แบบ
เออ แต่ของเราก็เลยใช้
ใช่ง่ายๆเด็กหอ
ง่ายๆเป็นแบบ feel เด็กหอ <laughs> เอออาจจะเด็กหออย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยแล้วอันนี้อะไร
ชีสมอสซาเรลล่าชีส
มอสซาเรลล่า
ชีส
เท่าไหร่เนี่ย
ให้ถ่าย
สามสิบเก้าบาท
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทเหรอ
ร้อยห้าสิบ
ซื้อพิซซ่าได้แล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่
ซื้อมากินเถอะโอเคมีขนมปังชีสฮอทดอกซอสมะเขือเทศ
ก็มี
หมูยอ <laughs> เขวยเอ้ย เห็นหมูยอในตู้เย็นน่าจะใช้ได้นะเอาเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยทำพิซซ่าด้วยกระทะครั้งแรก
ใน
ในไหนดีวะแลน
ในออฟฟิศโอฮานะ
อ่าในออฟฟิศโอฮาน่า
ปุ๊บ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 
โอเคเริ่มต้นด้วยการทำแป้งแต่ว่าที่กูเห็นมาแป้งพิซซ่ามันต้องใช้นี่นะวืดวืดวืด
อ่าเราก็มี
เรามีเหรอ่ะ
นี่ไง
นี่ไง
ก็เหมือนมันก็ก็ได้มันก็กลมๆเหมือนกันนะ
คล้าย ใช่ แต่ว่าถ้าหมุนไปจะเป็นลายดอกไม้เหมือนแก้วนี่วะเนี่ยไอ้เหี้ยเราต้องตั้งกระทะไว้ก่อนไหมหรือว่ายังไงไม่ต้อง
ไม่กระทะมันร้อนเร็ว
อ๋อโอเค
นี่นะมัน
อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นด้วยการตัดขอบขนมปังก่อน
ใช่ค่ะแต่ถ้าใครชอบกินขอบขนมปังก็ใส่ได้เลยนะ
แต่ว่าอีแหลนมันจะมีขนมปังไร้ขอบขายอยู่นะ
แต่กูไม่ซื้อไง
ทำไมวะ
กูหาไม่เจอ
หาไม่เจอหรือว่าเธอไม่มีนี่
มันไม่มีในเซเว่นมันไม่มี
มี
ก็มันไม่มีที่กูไปซื้ออ่ะ
กูเพิ่งแดกไปเมื่อวานเอง
เอาก็เมื่อวานมึงซื้อวันนี้มันไม่มีไง
แต่กูรักมึงนะ
ไม่เกี่ยว
พิซซ่ากระทะ
ไฟฟ้าเฮ้ยทำเป็นไหมเนี่ย
เฮ้ย เป็น
แค่หั่นขอบขนมปังเอง
แบบมึงเหมือนมึงแซวกูไอ้เหี้ยทำเป็นนะ
กูไม่ใช่คนแบบนั้นจือ
มึงเคยทำพิซซ่าใส่กระทะมาบ้างมาก่อนไหมล่ะไอ้เหี้ย
ไม่เคยพิซซ่าก็ไม่เคยทำ <laughs> ใครไม่จะเคยทำอ่ะ
นั่นน่ะสิใครจะไปเคยทำพิซซ่าบ้าหรือเปล่าพิซซ่าจำเป็นต้องกลมไหมกลมเอาให้มันกลมเดี๋ยวกูทำให้มันกลมให้ดูโอเคครับผมเราได้หั่นขอบออกแล้ว
บ้าหรือเปล่า ก็ก็ได้ แล้วจะ
อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอ่าตอนนี้ก็มาฟิวชั่นให้มันเป็น
โอ้ แผ่นเดียวกัน
แผ่นเดียวกันเอ้ยกลายเป็นรายการทำอาหารแบบน่ารักไปเลยนะ
เรา กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ะ
เออแบบกุ๊กกิ๊กอะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
เราจะมารีดให้มันเป็นฟิวชั่นกันแผ่นเดียวกันโบะก่อนโบะก่อน
ทำไมต้องโบ๊ะด้วยอ่ะ
ให้กูแบะไหมล่ะ
ให้เราสามารถแบบรีดๆแล้วแบบพอมาริมริมแล้วค่อยไปอย่างนี้ไม่ได้หรอ
ทำเป็นมันไม่ทำเองอ่ะ
ถ้ากูทำเองมันก็จะไม่ใช่ขงจื๊อทำนะสิ
เอ้ยนี่ไม่ชอบขงจื๊อนี่หว่า
เออ
ไม่ได้ชอบจักรแหลนซะหน่อย
เออ
โอเครีดขนมปังด้วยอุ้ยกูอนาถาว่ะไอ้เหี้ย
จื้อแล้วทำไมเธอดา
ช่องเรามันแบบน่าเวทนามากเลยนะเว้ย
มีมีดแล้วนะ
เฮ้ยมีดซื้อมาแล้วเดี๋ยวก็หายอีกสักพักหนึ่งอ้าวรีดขนมปังให้เป็นเป็นแผ่นเหมือนพิซซ่าก็ต้องเป็นแผ่นถูกเปล่า
ใช่อุ้ยนี่ไงเป็นแล้ว
แบนแล้ว
ให้กูหั่นไส้กรอกรอไหม
หั่นไส้กรอกรอก็ได้ระหว่างนี้ที่ผมรีดพิซซ่าก็จะเอ้ยรีดขนมปังเดี๋ยวให้แหลนหั่นไส้กรอกรอเพราะว่าไส้กรอกเดี๋ยวเป็นอาหารที่แหลนโปรดปรานมาก
เพราะว่ามันมีชีสข้างในด้วย
ไม่ใช่อีแหลนชอบดูดไส้กรอก
กูไม่ชอบดูไส้กรอกกูชอบกัด
จริงเหรอกัดไส้กรอก
อืมไส้กรอกเนี่ย
มันเจ็บนะแหลน
ไม่
<laughs>
มันไม่ออก
มึงก็ถอกดิแหลนถอกถอกไส้กรอกออกมานี่มันไม่มันเป็นมันต้อง
มันเป็นแล้ว นี่ไงมันติดกันแล้วแต่ว่าตรงนี้มึงไม่ฟิวชั่นกันนี่
ทำไมไม่ฟิวชั่นกันวะกูว่ายังไงก็อร่อยเพราะว่ามันเป็นของที่กินได้ทั้งหมดเข้ากันทั้งหมดไม่ใช่ว่าเอาของที่ไม่เข้ากันมากินด้วยกันอะไรอย่างงี้เอ้ยอุ้ยมันเป็นไส้กรอกที่มีชีสข้างในแล้วทำไงต่อไอ้แหลน
ท้าไง
อ๋อเอากระทะวางปุ๊บแล้วก็
เออ
ทาซอสมะเขือเทศ
ซอสทามึงทาซอส
เฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะการทำพิซซ่าเนี่ย
มันจะไม่ง่ายหรอกถ้าเราไม่ได้ใช้อันเนี้ย
อ๋อเออก็ทำให้มันยากไปหน่อยนิดนึงแต่มันก็ง่ายอยู่ดีนะครับทุกคนเอาไปทำเองได้ที่บ้าน
เออ ใช่ใช่ ใช่มันทำได้
ทำเองได้แบบ
ง่ายง่ายแบบขงจื้อ
เด็ก ไม่แบบ
อ๋อแบบ
อุ้ยเฮ้ย
ลืมหมดลืมหมด
อีแหลมไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกันนานถ่ายแบบเด็กหอ
ลืมหมด อ่าง่ายๆแบบเด็กหอ
ทำได้ง่ายแบบเด็กหอเออ
อ่ามันก็ยกขนมปังไปวางในถาดแล้วก็ซอส
ไม่แต่เดี๋ยวกูต้องตัดให้มันวงกลมก่อน
ให้ยืม
ขอบใจ เอ้ยแหลนมึงจะไม่แบบว่าทำให้พวกน้องๆหรือว่าแฟนคลับที่เขาดูอยู่อ่ะให้เขาแบบคอมพีทหน่อยเหรอวะ
ว่า
เขาถามว่าเมื่อไหร่พี่จื้อจะเป็นแฟนพี่แหลนอะไรเงี้ย
โอ้โห
มึงไม่สนจะเป็นแฟนกับกูนะ
ไม่ไม่
ทำไมวะ
ไม่เป็นเพื่อนกันนะดีแล้ว
ไม่ ไม่ เป็นเพื่อนกันอะดีแล้ว
อุ้ยทำไมตัดออกเยอะ
เออนะมันเป็นพิซซ่า
มันก็เหลือแค่นี้ดิกูสั่งซื้อไส้กรอกมาเป็นแพ็คดูดิ อุ้ย
<laughs> กูว่าเปลี่ยนชื่อคลิปเถอะทำพิซซ่าที่เล็กที่สุดในโลก
อุ้ย
เว้ยมันก็น่ารักดีออกโอเคต่อไปกูทานมะเขือเทศเลยได้ปะ
ได้แต่ว่าเอาวางลงบนถาดมันจะได้แบบโยกย้ายใส่สะโพกง่าย
อ๋อโยกย้ายเสือพกโยกย้ายบรรทายโยกย้ายเป็นวงกลมไว้นะทุกคนแป้งพิซซ่าของเราเย่เดี๋ยววางลงแล้วก็ทา
ๆเย้ ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศเฮ้ย
เพื่อทุกคนเลย
ซอส เฮ้ย อีแหลนมึงเล่นมุกนี้ได้ไงเนี่ยสมโคเลยเหรอ
อ๋ออยู่กับมึงเยอะอ่ะ
สมโคเลยเฉย
กูกูพูดไม่เป็นภาษาอยู่แล้วเลยทุกวันเนี้ย
ต่อไปนะครับทุกคนจะเป็นขั้นตอนของการใส่ซอสมะเขือเทศนะครับที่เราได้ซื้อมาจากเซเว่นอีเล
ไม่ไม่นี่ซื้อที่ตลาด
เอาเหรอ
ใช่
จบเลยเงี้ยโอเคขั้นตอนของต่อไปเราก็จะมาทาซอสมะเขือเทศใส่ในแป้งแบบที่เราเคยกินพิซซ่ากันมาตั้งแต่เด็กกันแหละแบบไหนก็แบบนั้น
แล้วทำไมไม่บีบอ่ะกูซื้อแบบบีบมา
อะไรทำไมต้องดุวะไอ้เหี้ย
ก็ซื้อแบบบีบมาแล้วเอาช้อนตักอ่ะ
ด้วยความแบบ
เราจะซื้อที่บีบมาทำมะเขืออะไรวะก็บีบเลยเขย่าโป๊ะเนี่ย
อุ้ย
ใช้เป็นไหมเนี่ยแค่บีบซอสมะเขือเทศเอง
ทำไมกูดูโง่จังวะไอ้เหี้ยยิ่งทำยิ่งดูโง่เอามาเฮ้ยทาซอสมะเขือเทศใส่เอ้ยเอ้ยแหละมันดูดีนะเว้ยเอาจริงกูว่าไม่แย่ว่ะกูว่าออกมาดีว่ะกินได้เหอะไอ้เหี้ยทำขนาดเนี้ยแดกไม่ได้ก็คือ
กูร้องไห้อ่ะ
<laughs> อ้าวในทาซอสมะเขือเทศนั้นนะครับในขั้นตอนทาซอสมะเขือเทศนั้นนะครับแหลนก็จะมีกรมาให้ทุกท่านได้ฟัง
เออมึงส่งมาไม่ถามกันเลย
<laughs> ถ้าเป็นไอชีพไอชีพจะพูดออกมาทันทีเลยแต่ว่าไอชีพเป็นคนป่าไปแล้วเมื่อกี้เอาของกินในป่า
อืม ไปเป็นจอห์นวิกแล้ว
<laughs>
เฮ้ยแล้วพิซซ่าหน้าหมูยออ่ะ
เออพิซซ่าเปลี่ยนชื่อคลิปไหมเปลี่ยนชื่อคลิปไหมเป็นพิซซ่าหน้าหมูยอ
พิซซ่าหน้าหมูยอ
ชื่อคลิปเยอะดีป่ะทำพิซซ่าด้วยการใช้แก้วนวดแป้งนี่เป็นชื่อคลิปใหม่
เออ ฉลองมีดใหม่ด้วยการทำพิซซ่าเย้
เย้ ว่าเราซื้อมีมาใหม่เฮ้ยแหลน ช่วงนี้มันก็โวยวายใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยโอเคเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ก็รอลุ้นไงว่าโอมาแล้วมันเป็นยังไง
อ่าต่อไปคือการ
จัดเรียง
วางวางไส้กรอกลงไปไส้กรอกชีสปั๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะช่องเราก็เป็นช่องแบบว่าถ่ายกันเองทำกันเองอ่า
อ่ะ อ่า
แล้วก็มาถ่าย
ใส่ไส้กรอก
ไส้กรอกลงไป
เราอยากกินเยอะๆเราก็ใส่เยอะๆ
ทำเองนี่ทำเอง่
ใช
ทำเองใส่เท่าไหร่ก็ได้
ใช่แต่ว่าถ้าเราซื้อเองเอ้ย
แล้วก็ใส่ขนุนก็ดู
ไอ้เหี้ยไส้กรอกก็เต็มแล้ว
ไส้กรอกเต็มแล้วมึงใส่หมูยอไหนเนี่ยอีแหลนใครที่เป็นกำลังใจให้เรานะก็แบบว่าใครที่คิดว่ามันกินได้ก็กดไลค์แล้วกันใครที่คิดว่ามันกินไม่ได้ก็กดแชร์นี่
ใช่ ใช่
<laughs> มีแต่ได้กับได้ทั้งนั้น
นี่อ่ะอ่ะแอบแอบไป
เอ้ยดูดีนะเนี่ยอุ้ยมันก็บ้านๆเหมือนกันนะทำพิซซ่าจากขนมปังแล้วก็ใส่ไส้กรอกชีสที่อยู่ในเซเว่นแล้วก็มีหมูยอในตู้เย็นก็เอามาใส่สิ่งที่ต้องซื้อก็คือมีแค่ชีสนี่แหละ
ใช่
มาใส่ชีสละ
มีดให้ยืมมีดอ่ะให้ยืมมีด
ศักดิ์ศรีกูมีศักดิ์ศรีพอ
หอมหอมนมหอมนม อะไรที่มันไม่อ้วกมึงก็ไม่ต้องทำให้มันอ้วกก็ได้จื้อ
กูไม่ชอบกลิ่นชีสอยู่แล้ว
แล้วมึงอยากใส่ชีสเอามาเลยกูทำ
ไม่บอกว่าชีสที่มันสุกแล้วก็อีกแบบนึงเอาอีแลนไทยเราจะมาในขั้นตอนการใส่ชีสนะครับชีสเป็นชีสของยี่ห้ออะไรไม่รู้ไม่มีสปอนเซอร์เลยทั้งหมดทุกอย่างเราจัดเองทั้งหมด
แต่ว่าชีสที่มันยืดคือชีสมอสซาเรลล่านะ
แล้วใส่ชีส อ๋ออันนี้คือมอสซาเรลล่าใช่ไหม
ใช่ชีสที่มันจะยืดยืดอ่ะอย่าบังดิ
อ๋อขอโทษเยอะๆเลยนะเราแค่เยอะแค่ไหนก็ได้เพราะว่าเป็นของเราใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราซื้อเองอื
อ้าวเสร็จเรียบร้อยในการทำพิซซ่ากินเองจากกระทะแต่ว่ายังไม่ได้อบนะ
และ
โอเคเดี๋ยวต่อไปไปขั้นตอนการอบพิซซ่าด้วยกระทะนี่
เย้
แบบ
เด็กหอ
ด้วย
ไฟฟ้า
มีหมูยอโอเคเอาครับเอากระทะขึ้นมาก่อนกระทะนี่เป็นกระทะที่ซื้อมาเองด้วยตั้งแต่เป็นคนเลือกมา
ใช่ น่ารักมากๆตาน้องเป็ดด้วยดูดิ
น้องเป็ดทำเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ผื่นไงร้อนน่ะ
อีแหลนเป็นลมบ้าหมูนะครับทุกคน
ลมมาลมพิษ
<laughs>
โอ้ยจือมึงดูดิ
มึงจะโชว์ลมพิษทำไมเนี่ย
มึงมันเยอะมากเลยอ่ะ
คารามายไหมเดี๋ยวเขาไปซื้อคารามายมาให้เต็งเปล่า
โอ้สงสัย ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูก็หาย
โอเคตอนนี้พิซซ่าของเราก็อยู่ในกระทะที่พร้อมจะอบแล้วเดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันจะได้ไหมนะครับผมแบบเด็กหอแบบบ้านๆเลยแบบปิดฝา ปิดฝาแล้วนะเปิดไฟแรงสุดเลยปะเนี่ยระหว่างนี้ก็ให้ผู้ชมรอไปอีกสักประมาณแปดแสนปีอีกสักแปดแสนปีมาดูกันว่า
เปิดไฟ เลื่อน จะกินได้ไหม
จะกินได้หรือเปล่า
ถ้าแปดแสนปีแล้วก็ทักมาถ้าถ้ายังไม่ถึงแปดแสนปีก็แสดงว่ายังไม่ได้กินเอากูพูดอะไรวะจะบอกว่าถ้ายังไม่ได้เจอกันแสดงว่ายังไม่ถึงแปดแสนปีเออ
อ่า <laughs> อ่า จะดูว่าพิซซ่าของเราจะกลายเป็นหินหรือเปล่าแล้วไม่ใช่เดี๋ยวรอก่อนอีกแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว
สิบนาทีอะอะ
เออเดี๋ยวเราเป็นคนรอเองท่านผู้ชมก็อาจจะแค่วิเดียวอ้าวนับเลยนะหนึ่งสองสามให้สุกเลยนะ
ได้
ถ้าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้โอเคหนึ่งสองสามเฮ้ยกลับมาแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยเรากินพิซซ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วแบบหอมมากหอมจัดๆ
ใช่
เอาละนะเดี๋ยวจะเปิดแล้วก็ใส่จานเดี๋ยวอินเสิร์ตสวยๆให้ดู
เฮ้ยเปิดดิ
พิซซ่าทำด้วยกระทะแบบเด็กหอ
โอ้
โอเคเดี๋ยวตักลงมาก่อน
เหมือนว่าเหมือนอะไรเหมือนกระทง
เออ ไอ้เหี้ยพูดจะเสียเลยเดี๋ยวเขาจะเห็นอินเสิร์ตสวยๆอยู่โอ้ยอีแหลนมันขาดผักว่ะ
เออ อ๋ออาริกาโน่
เออเราเราลืมใส่
อ๋อไอ้จื้อมึงมีที่คีบอ่ะแล้วทำไมมึงทำอย่างนี้อ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราใส่อันนี้ก่อนอีแหลนผักผักมีผักอะไรบ้างแถวนี้หยิบใส่ให้หมดเลย
มันก็จะกินได้อยู่แล้วนะ
นี่ไงเดี๋ยวฉีกใบโหระพาเล่นๆ
โอเคมันควรเป็นสาระแน่
โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยสำหรับพิซซ่าทำเองด้วยกระทะ
สไตล์เด็กหอแบบฉลองมีดใหม่ใส่หมูยอที่อยู่ในตู้เย็นทำเองง่ายๆที่บ้านเสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันอีแหลนว่ามันจะเป็นยังไง
อุ้ย
อุ้ ยอุ้ยมันกรอบกรอบนะกรอบกรอบ
กูขออันนี้กูขออันนี้
อุ้ยแต่ว่าข้างหลังก็แอบจะไหม้นิดนึงนะแต่ก็ไม่เท่าไหร่
ได้ไหมกินได้ไหม
ได้อุ้ยเหมือนอันนี้เลยขนมรังผึ้ง เดี๋ยวมาลองชิมพิซซ่าอันเล็กสไตล์เด็กหอโอ้ยขี้เกียจเรียกแล้วว่ะอ่ะลองชิมดูครับ
เออนั่นแหละ อืมอร่อยอร่อย อร่อยถ้าไม่มีอันเนี้ยกูบอกเลยอืมอร่อยมาก อืมแป้งบางกรอบอ่ะ
ดูด้วย
ดีอืมนี่ไง อื
เฮ้ย
ม
อร่อยจริงว่ะไอ้สุดเราก็มีอีกเมนูที่กินได้ช่องขงจื๊อ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วกันใครที่ชอบก็ลองไปทำกินที่บ้าน
ง่ายๆไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยอย่างที่เห็นในคลิปนะครับผม
ใช่ไอ้จื้อทำกับข้าวไม่เป็นยังทำ
<laughs> โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วกันนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ฝากติดตามทางส่วนตัวของเราด้วยทั้งแจ็คแหลแล้วก็ขงจื๊อนะครับผมมีเสื้อเทปจ้าบที่ขงจื๊อสโตร์
ใช่ผมใช่ ใช่มีพร้อมส่งทุกไซส์ทุกสีแบบ
แก้วเยติ
เยอะๆไฟชงไฟแช็ก
ไอแช็คมีหมดเลยประมาณนี้แล้วกันเนาะพิซซ่าของเราก็สุดเทพ
อร่อยมาก
เจ๋งอะบอกไว้เลยเจ๋งอะ
อันนี้ทำตามได้
ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปขงจื๊อนะครับสำหรับวันนี้ขงจื๊อขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเป็นเป็นพี่เบิร์ด สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ใช่เหรอเขาพูดอย่างนี้เหรอ
ใช่พี่เบิร์ดพี่จอมาชิม
อร่อยมากพี่จอน
อุ๊ยน่ากินว่ะ
ลองดู
อร่อยแบบแป้งบางกรอบอะแบบอร่อยอะ
เออแบบแป้งบางกรอบ
ทำกินได้อีกหลายครั้งเลยเนี่ยมีความ
กินอย่างเหมือนนะ
ลองดูลองดู
ข้างล่างคือไม่ไม่มีกลิ่นไหม้อะไรเลยที่แบบเห็นว่ามันไหม้น่ะ
เอ้ย
อร่อยเฉย
อร่อยอร่อยเลยอะ
<laughs> ลอยแบบลอยเฉยอะลอยเฉยจริงๆอะ
ทำได้อีกเลยเนี่ย
จบไปแล้วหนึ่งคลิป
เย้
เข้าใจ ที่เธอเข้ามาทำลายความรู้สึกดีๆที่มีให้ เธอมาเข้าในใจเพื่อทำร้าย